ทุกคนรู้กันไหมว่ามีประเทศคอมมิวนิสต์ประเทศหนึ่งในยุโรปช่วงสงครามเย็นหันหลังให้กับสหภาพโซเวียตและไปจับมือกับจีนแทนประเทศนั้นเนี่ยคือประเทศเล็กๆที่อยู่ในพื้นที่บาลข่านอย่างประเทศอัลเบเนียสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ช่วงสงครามเย็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศอัลเบเนียจะมาฝากทุกคนกันว่าทำไมนะครับผมประเทศคอมมิวนิสต์ซ้ายจัดอย่างอัลเบเนียในช่วงสงครามเย็นเนี่ยถึงเลือกที่จะหันหลังประกาศประนามนะครับผมสหภาพโซเวียตและเปลี่ยนค่ายหันไปซบอกจีนแทนทั้งๆที่อัลเบเนียกับจีนเนี่ยฟังดูนะครับผมอยู่คนละทวีปพื้นที่อยู่ห่างไกลกันมากๆดูไม่น่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันได้แต่อัลเบเนียเนี่ยก็กลับนะครับผมเลือกที่จะทิ้งโซเวียตที่มีอำนาจเหนือยุโรปตะวันออกทั้งหมดแต่ไปเข้ากับจีนเดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลย historical background นะครับผมหรือภูมิหลังทางประวัติศาสตร์กันสักหน่อยถ้าพูดถึงสงครามเย็นในยุโรปเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นช่วง period เวลานะครับผมยุคยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่โลกเนี่ยถูกแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจโดยที่ถ้าเกิดเราโฟกัสในยุโรปเนี่ยนะครับผมยุโรปเนี่ยจะถูกเหมือนแบ่งเลยนะครับผมเป็นฝั่งตะวันตกและตะวันออกโดยที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะมีลูกพี่ใหญ่นะครับผมอย่างประเทศเสรีต่างๆอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสอิตาลีต่างๆซึ่งก็จะมีการรวมกลุ่มทางทหารกันเนี่ยนะครับผมในนามของนาโตหรือเนโตนั่นเองในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมฝั่งโลกตะวันออกเนี่ยประเทศคอมมิวนิสต์ในยุโรปเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตในกลุ่มที่มีชื่อว่าวอร์ซอแพ็กแต่ก็เรียกได้ว่านะครับผมถ้าเกิดเราพูดกันถึงโลกฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยนอกจากสหภาพโซเวียตที่เป็นเหมือนกับหัวเรือหลักแล้วเนี่ยยังมีนะครับผมพี่ใหญ่อีกหนึ่งประเทศที่ก็เพียบพร้อมนะครับผมทั้งอำนาจกำลังพลทางทหารและขีดความสามารถของอุตสาหกรรมที่ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆประเทศนั้นเนี่ยนะครับผมก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือจีนแดงจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองซึ่งในช่วงแรกของสงครามเย็นเนี่ยนะครับจีนกับโซเวียตเนี่ยนับว่าเป็นมหามิตรกันเลยนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งตัวของประเทศและตัวของผู้นำอย่างสตาลินและเหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็มีความคิดที่ไปในทางเดียวกันนะครับผมมีศัตรูคนเดียวกันคือประเทศฝั่งตะวันตกและได้ร่วมสงครามเดียวกันด้วยนั่นก็คือสงครามเกาหลีแต่นะครับผมพอหลังจากที่ผู้นำของโซเวียตอย่างสตาลินเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปความสัมพันธ์ของจีนกับโซเวียตเนี่ยก็เริ่มที่จะถดถอยนะครับผมจนเกือบจะทำสงครามซึ่งกันและกันเลยก็ว่าได้ซึ่งนั่นเนี่ยก็เพราะหลายเหตุผลเลยนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยมันเกิดจากผู้นำคนใหม่ของโซเวียตอย่างนิกิต้าครุชชอฟเนี่ยเขาเปลี่ยนนโยบายในการบริหารประเทศนะครับผมบริหารโซเวียตให้มีความที่สุดโต่งน้อยลงหรือเราอาจจะรู้จักในชื่อของการ de-Stalinization หรือกำจัดลัทธิสตาลินออกไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการเลิกบูชาตัวบุคคลการบังคับให้แขวนรูปสตาลินเนี่ยนะครับผมเขาสั่งยกเลิกออกไป รวมไปถึงรูปปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆแล้วก็นะครับผมการยกเลิกนโยบายกำปั้นเหล็กต่างๆของสตาลินออกไปไม่ว่าจะเป็นนะครับผมการเซ็นเซอร์ชิพการปล่อยนักโทษจากคุกกูลากต่างๆและรวมไปถึงนะครับผมการปฏิรูปเศรษฐกิจที่มีความเปิดให้ทันโลกภายนอกมากขึ้นและนโยบายต่างๆนานาอีกมากมายนะครับผมที่ประธานเหมาของจีนเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นการทรยศหักหลังสตาลินและคอมมิวนิสต์ที่แท้จริงซึ่งก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์ที่เริ่มจะไม่ตรงกันแล้วนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเมืองบนเวทีโลกนั่นก็คือนะครับผมการที่จีนเนี่ยนะครับผมและโซเวียตพยายามจะขยายแผ่อำนาจของตัวเองแยกออกมาเป็นค่ายคอมมิวนิสต์สองค่ายซึ่งจะเป็นค่ายเนี่ยก็ต้องมีลูกไล่เป็นของตัวเองถูกไหมครับก็เริ่มมีการแย่งลูกไล่กันเองแล้วจนเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยนะครับผมขาดสะบั้นไปเนี่ยคือการแย่งชิงดินแดนพื้นที่ทับซ้อนกันนั่นเองเคยมีการเผชิญหน้าระหว่างฐานโซเวียตและฐานจีนนะครับผมบนพื้นที่ที่มีชื่อว่าดาแมนสกี้ไอแลนด์หรือเกาะเจินเป่านะครับผมจากชื่อของทั้งสองประเทศเนี่ยได้มีการต่อสู้กันระหว่างทหารทั้งสองนะครับผมมีผู้เสียชีวิตหลักร้อยคนมีการใช้ปืนใหญ่รถถังจรวดเครื่องบินต่างๆเรียกได้ว่าเกือบกลายมาเป็นสงคราม full scale เลยก็ว่าได้อันนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ Sino-Soviet Split นะครับผมหรือการแตกคอกันเองระหว่างจีนและโซเวียตซึ่งก็จะเกิดขึ้นนะครับผมตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงเกือบเกือบปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยก็ไม่ถูกกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับซึ่งก็อย่างที่เราบอกว่าทั้งโซเวียตและจีนเนี่ยพยายามจะหาลูกไล่นะครับผมลูกน้องของตัวเองมากขึ้นถูกไหมซึ่งนะครับผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประเทศคอมมิวนิสต์ในยุโรปเนี่ยก็อยู่ภายใต้นะครับผมอิทธิพลของโซเวียตเพราะอะไรเพราะนะครับผมพวกเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับโซเวียตมากกว่าชายแดนแทบจะติดกันเลยกลับเป็นพื้นที่ที่ทางโซเวียตเนี่ยได้มานะครับผมตั้งแต่จบสงครามโลกซึ่งมันไม่เหมือนกับนะครับผมประเทศที่เพิ่งจะปลดแอกเพิ่งจะเกิดการปฏิวัติหมาดๆที่จีนและโซเวียตเนี่ยจะไปแย่งกันสร้างอิทธิพลได้น้อยมากนะครับผมที่จะมีการย้ายค่ายกันแต่ก็เกิดขึ้นนะครับผมในประเทศประเทศหนึ่งนั่นก็คือแอลเบเนียนั่นเองในตอนแรกเนี่ยนะครับผมแอลเบเนียเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกับโซเวียตมากๆเลยนะครับผมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และแอลเบเนียเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมในกลุ่ม Warsaw Pact แต่อยู่ดีๆเนี่ยนะครับผมแอลเบเนียเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับผมออกจากกลุ่ม Warsaw Pact ไปและไปจับมือกับจีนนั่นเกิดจากเหตุผลห้าข้อด้วยกันอย่างแรกคือเรื่องของอุดมการณ์เรียกว่าทั้งอัลเบเนียและทางจีนเนี่ยนะครับผมมีอุดมการณ์ที่ตรงกันนั่นก็คือนะครับผมมาร์กซิสเลนินิสแบบเคร่งนะครับผมก็คือแบบที่โซเวียตยุคแรกเนี่ยเป็นซึ่งพอหลังจากเกิดการ de-Stalinization โดยนิกิตาครุชชอฟขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ออกจาก Warsaw Pact กับเรื่องที่สองเนี่ยนะครับผมคือ ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ นั่นก็คือนะครับผมอัลเบเนียเนี่ยเริ่มที่จะเล็งเห็นแล้วนะครับผมว่าโซเวียตภายใต้การนำของครุชชอฟนะครับผมและรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูโกสลาเวียเนี่ยเป็นภัยคุกคามนะครับผมเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี backup ใหม่ที่มีกำลังทางทหารในเลเวลเดียวกับโซเวียต ซึ่งพอหลังจากสงครามเกาหลีเนี่ยจีนก็แสดงเห็นแล้วนะครับผมว่ามีอำนาจทางทหารที่ไม่แพ้กับโซเวียตเลยในเรื่องของจำนวนกำลังพลอัลเบเนียเนี่ยเลยเลือกหันไปพึ่งพาจีน และกลับกันเนี่ยนะครับผมจีนเนี่ยก็จะได้นะครับผม foothold หรือฐานที่มั่นในยุโรปกับเขาบ้าง โดยการใช้อัลเบเนียเนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะกระจายอิทธิพล ที่จะแสดงให้ประเทศคอมมิวนิสต์ภายใต้ Warsaw Pact อื่นๆ เห็นนะครับผมว่าจีนเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนนะครับผมประเทศที่ต้องการมาพึ่งอิทธิพลทางการทหารและรวมไปถึงเศรษฐกิจ ซึ่งก็ไปที่เหตุผลข้อที่สามนะครับผมก็คือการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ จีนเนี่ยนะครับผม support แอลเบเนียหลายอย่างเลยนะครับผมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเงินทุนนะครับผมเงินกู้ การลงทุนในระบบสาธารณูปโภคต่างๆ รวมไปถึงการสนับสนุนเรื่องเสบียง เม็ดธัญพืช ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็ช่วยอัลเบเนียในการพัฒนาประเทศได้เยอะ เมื่อเทียบกับประเทศยุโรปตะวันออกอื่นๆ ภายใต้อิทธิพลของโซเวียต และข้อที่สี่เนี่ยนะครับผมก็คือทั้งแอลเบเนียและจีนเนี่ยนะครับผมยังคงมีลัทธิบูชาตัวบุคคลที่เข้มข้นมากๆ อย่างในจีนเนี่ยนะครับผมก็มีการแขวนรูปประธานเหมาทุกบ้านอะไรอย่างนี้ถูกไหม เหมือนกับที่สตาลินทำในโซเวียต เช่นเดียวกันนะครับผมกับอัลเบเนียเนี่ยผู้นำของอัลเบเนียอย่างนายแอนแวร์ฮอจาเนี่ยก็ใช้ลัทธิบูชาบุคคลหรือ personality cult เหมือนกัน และเหตุผลข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็เป็นจุดที่ตอกฝาโลงให้อัลเบเนียเนี่ยออกจาก Warsaw Pact ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือนะครับผมเหตุการณ์ที่โซเวียตและกลุ่ม Warsaw Pact เนี่ยได้ทำการบุกเช็กโกสโลวาเกีย ในช่วงเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ไอการบุกครั้งนี้เนี่ยนะครับผมทำให้ผู้นำอัลเบเนียอย่างนายฮอจาเนี่ยนะครับผมออกมาประนามการบุกครั้งนี้นะครับผมบอกว่าโอ้โหขนาดประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันเนี่ยโซเวียตยังไม่สนใจเลยใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการส่งทหารข้ามชายแดนเข้ามา เรียกได้ว่าไม่ให้เกียรติประเทศสมาชิกเลย คือต้องบอกสั้นๆนะครับผมว่าไอเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดการประท้วงครั้งใหญ่นะครับผมในประเทศเช็กโกสโลวาเกีย โดยกลุ่มเสรีนิยม ซึ่งโซเวียตเนี่ยกลัวว่ามันจะกลายเป็นจุดปะทุนะครับผมให้เกิดการปฏิวัติ เขาเลยทำการตัดสินใจส่งทหารเข้ามานะครับผมเพื่อปราบปรามไอการประท้วงครั้งนี้และเปลี่ยนรัฐบาลให้เป็นรัฐบาลที่ซ้ายจัดกว่าเดิม และอยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตโดยตรง ซึ่งจุดนี้แหละที่เป็นเส้นตายนะครับผมที่ทำให้อัลเบเนียเนี่ยตัดสินใจถอนตัวออกจาก Warsaw Pact และทำให้หันเข้าไปนะครับผมซบกับจีนอย่างเต็มตัวจนกระทั่งนะครับผมเกือบๆจะช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ความสัมพันธ์ของจีนกับอัลเบเนียเนี่ยก็ ลดลงไปนะครับผมอย่างมากหลังจากการตายของเหมาเจ๋อตุงนะครับผมผู้นำของจีนและจีนเนี่ยก็ดันนะครับผมไปเปิดประเทศหันไปจับมือกับประเทศตะวันตกมากขึ้นจากการแตกคอกันเองอย่างหนักนะครับผมของจีนและสหภาพโซเวียตที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่จีนบุกเวียดนามนั่นเองก็เรียกได้ว่านะครับผมมีความสลับซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะในเรื่องราวนี้แต่หวังว่าผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมอย่างเข้าใจมากที่สุดนะครับก็วันนี้ขออนุญาตฝากไว้เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับผมเก็บความรู้ทั่วไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับผมวันนี้ไปเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ